สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาพูดนะว่าเวลาที่เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ ASMR นะครับเราจำเป็นหรือเปล่าครับที่ต้องใช้ไมค์นะครับแบบคอนเดนเซอร์นะครับเพราะว่าเสียงที่คนได้ยินอยู่ตอนนี้ครับก็คือการบันทึกนะครับผ่านไมค์ dynamic นะครับก็เป็นไมค์นะครับที่เก็บเสียงได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ นะครับเรียกว่าอะไรอะ ปกป้องเสียงรบกวนได้ดีเหมือนกันนะครับเพราะตอนนี้ก็มีเสียงปั๊มน้ำอยู่ข้างหลังนะครับเพราะถ้าเกิดเราบันทึกผ่านไมค์ dynamic จะไม่ได้ยินหรอกครับแต่ว่าถ้าเกิดไมค์คอนเดนเซอร์มันจะได้ยินนะครับแล้วหลายคนนะครับที่ทำคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับ ASMR นะครับบอกพี่อั้นมีปัญหามากเลยแถวบ้านไม่เงียบแถวบ้านไม่เงียบนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ก็เนี่ยอยากจะทำ ASMR ถามว่า ทำยังไงใช้ไมค์ dynamic อัดแทนนะจ๊ะเดี๋ยวพี่อั้นให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดเราทำ ASMR นะครับกับไมค์ dynamic นะครับต้องทำอย่างไรกันบ้างครับอย่างแรกนะครับก็ใช้ไมค์ dynamic นะครับก็ต้องใช้รุ่นที่เกรดดีๆนะครับแล้วก็รับนะครับเสียงได้ค่อนข้างจะดีด้วยอันนี้เป็นรุ่นที่เขาเรียก หลักการก็คือนะครับใช้เป็นรุ่นที่มันรับเสียงดีนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าคุณจะต้องปรับ gain มากขึ้นนะครับเดี๋ยวพี่จะลองปรับ gain ให้มากขึ้นนะ test test จ้าอันนี้ก็ปรับ gain ให้มากขึ้นนะครับแต่ก็เดี๋ยวเราให้ระวังแตกนะครับเดี๋ยวค่อยดูนะครับถ้าเกิดพี่อันทำ ASMR เสียงจะเป็นประมาณไหนครับ ตะรังตะรังก็เริ่มจากเสียงถูมือก่อนนะASMR ก็ต้องมีเสียงเคาะด้วยนะครับ รวมถึงเสียงขูดขีด โอเคครับก็เห็นไหมครับว่ามันก็ใช้ทำได้นะครับแต่ว่าความละเอียดมันจะสู้แบบคอนเดนเซอร์ไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวพี่จะลองให้ดูนะครับว่าถ้าเป็นแบบคอนเดนเซอร์จะเป็นยังไงครับ โอเคครับทุกคนเสียงที่คนได้ยินอยู่ตอนนี้ครับก็คือการบันทึกผ่านไมค์คอนเดนเซอร์นะครับเห็นได้ครับว่าเฮ้ยมันจะมีมิตินะครับของความเป็นสเตอริโอที่มีความละเอียดกว่านะครับรวมถึงนะครับมันก็จะเก็บเสียงได้ดีกว่าด้วยนะครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้เวลาที่เพี้ยนเงียบนะครับกับคอนเดนเซอร์ไม่มีเสียงจิ๊กอะไรพวกนี้มาเลยครับแต่ว่าถ้าเกิดเดี๋ยวพี่จะลองเงียบอีกครั้งนะครับสัก5วิ เห็นไหมครับว่ามันจะมีเสียงนะครับคนที่อยู่ข้างล่างหัวเราะนะครับหรือเสียงนกจิ๊บจิ๊บเข้ามานะเมื่อกี้ครับแต่ว่าเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเป็น dynamic ตัวเมื่อกี้ไม่มีเลยนะเพราะว่ามันเก็บเฉพาะด้านหน้าอย่างเดียวแต่ว่าคอนเดนเซอร์เนี่ยมันเก็บแบบครบหมดนะครับเดี๋ยวพี่จะลองดูนะครับถ้าเกิดทำ ASMR จะเป็นยังไง เห็นไหมครับการถูมือก็ได้ มิติเสียงที่ดีกว่า เห็นไหมครับระหว่างเราทำ ASMR ก็ยังมีเสียงนกกระจอกนั้นเข้ามาด้วย แล้วคุณจินตนาการดูครับว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่เสียงนกกระจอกเป็นเสียงเด็กแว้นล่ะหรือเสียงรถยนต์นะครับ เนี่ยครับก็คือข้อควรระวังในการทำนะครับ ASMR ของที่มันเป็นเขาเรียกว่าไมค์คอนเดนเซอร์ต้องเงียบจริงๆอ่ะ แต่มิติเสียงดีมากนะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับได้มิติเสียงที่ดีกว่า dynamic จริงๆอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในที่ที่อะไรครับมีเสียงรบกวนเยอะไงพี่ก็แนะนำว่าเฮ้ยใช้ไมค์ dynamic แทนได้นะครับแทนได้ก็เพิ่ม gain เอาหน่อยละกันแต่ว่าเสียงก็อาจจะสู้แบบคอนเดนเซอร์ไม่ได้นะครับแต่ว่าประเด็นคือทำได้นะครับเพราะมีบางคนก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเฮ้ย ASMR มันต้องเงียบอ่ะแล้วบางทีเขาอยู่ที่ ไม่ได้เงียบจริงๆอ่ะก็ จำเป็นนะครับสามารถใช้ไมค์ dynamic แทนได้ครับแต่ต้องเป็นไมค์เกรดดีนะครับ แล้วก็ดีที่สุดก็คือใช้คอนเดนเซอร์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ก็ไมค์ dynamic ครับก็ไม่เป็นไรก็เอาไว้แบบว่าอะไรได้ย้ายที่อยู่ที่เงียบๆก็ค่อยใช้ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้ครับความรู้คลิปนี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์เพื่อนด้วยนะ